โอ้โอใครเคยกินบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงร้านนี้ไหมคะ ร้านอยู่ตรงวัดเนินนะคะ เขาจะเปิดช่วงเย็นๆนะคะบะหมี่เกี๊ยวเขาน่ากินสุดๆเลยค่ะ ชามโตๆนะคะ เครื่องจัดเต็มมาแบบแน่นๆเลยค่ะ กากหมูเขามีแบบกากหมูเจียวน่ากินมากๆเลยค่ะ น้ำซุปกลมกล่อมนะคะ ใครไม่กินรสจัดนะคะ ไม่ปรุงทานได้สบายๆเลยค่ะ เกี๊ยวตัวโตๆนะคะ น่ากินไหมคะ หมูแดงหมูกรอบจัดเต็มมาเลยค่ะ โอ้โห น่ากินสุดๆเลยนะคะ บะหมี่เขานะคะ เส้นเล็กๆค่ะ เหลืองๆค่ะ อื้อหือ น่าสวยสุดๆเลยค่ะ เกี๊ยวเขาก็ข้างในเป็นหมูเด้งนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ออกกำลังกายเสร็จนะคะ แวะมาสักชามหนึ่งค่ะ โอ้โห กินเพลินเลยค่ะ อิ่มท้องเลยค่ะ แต่ต้องเตรียมเงินสดนะคะ ร้านนี้เขาไม่รับโอนนะคะ เยี่ยมแบบสุดๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ